สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้นี่ ฝีมือแม่เพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ พี่น้องจ้า แม่มา <laughs> บ่ไหวอีหลีจ้ะ คือมันหยังเกาะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ อันนี้แม่เพิ่นผัดแบบ หล้ามักแบบเอาไปทอดก่อนนะคะ แบบแห้งๆ นะคะ หล้าบ่มักแบบเละๆ เปียกๆ อะพี่น้อง รู้สึกว่ามันคาวนะคะ พี่น้อง อันนี้ใส่พริกแกงใต้นะคะ พี่น้องจ้า หอมๆ เป็นตาแซ่บค่ะ กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง
มีพริกไทย
ข้าวเจ้านะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ อีหล่ามาบอกโปรกาแฟ B7 ก่อนกินเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า โปร 7.7 นะคะ พี่น้องจ๋า บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่น้องจ๋า ในเรื่องของการควบคุมความดันนะคะ เป็นเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ไขมัน คอเลสเตอรอล ปวดข้อเข่า ปวดหัวไมเกรนนะคะ ร่างกายอ่อนเพลีย ร่างกายแบบตื่นขึ้นมาบ่เฟรชบ่สดชื่นนะคะ ดื่มไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า วันละ 1-2 ซองก่อนอาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สามารถดื่มระหว่างวันได้นะคะ โปร 7.7 พิเศษเลยนะคะพี่น้องจ๋า ซื้อ 7 กล่องใหญ่ได้ 70 ซอง ในราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้น ส่งฟรีปลายทางฟรี ปกติ 7 กล่องใหญ่นะคะพี่น้อง 70 ซองนี่ ราคาอยู่ที่ 1,830 บาทนะคะพี่น้องจ๋า คุ้มมากๆ อยากให้พี่น้องเอาไปจับไปจองนะคะ โปรนี้หมดเขตวันที่ 8 เดือนหน้านะคะพี่น้องจ๋า เอาจวดมาที่นี่ ขออนุญาตขายของก่อนด้วยค่ะ แม่ม่านกินแล้วแม่ม่านลืม
โปรเพิ่งเปิดมา
หล้ามักแบบแห้งๆ กรอบๆ เพื่อนๆ พี่น้อง
กรอบ
ให้กระชายหอมๆ
อร่อย
แม่เห็นมันเห็ดแซ่บ มะระจีน อันนี้ใบโหระพาทอดกรอบ
ใบโหระพา ใบกะเพรา
โหระพา
ฮะ
ยำบ่รู้เลยจิอ้วน
มันรู้แล้ว
ใส่มึงพริกไทยอ่อน พี่น้อง อร่อยอ่ะ
ก็ว่ามันกินมันใบกะเพรา
โหระพา
นั่นแหละ
เอาเบาลงนั่นกันบ่
บ้าบ้าวะ <laughs> ไม่ได้คนตำ มันเงินมาห้าทาโร่ไหม มาบ้านนี้จบกินทาโร่
ชอบ อร่อยดีอะ ชอบ เคยไปซื้อมากินอะพี่น้องแล้วมามักแบบว่า มันนิ่มๆเละๆแฉะๆไหมเขาบอกเอาไปทอดก่อนพี่น้องข้าว
บางคนพัดจนใส่น้ำมันหมากแรง
น้ำมันก็หลายเจิงน่อง
กินแล้วโอ้โห มันเอียน
แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักนะคะ แต่บ้านนี้หล่ะมักแบบเนี้ย
แบบแห้งๆ
ถ้าผู้ใดเป็นคนไต่แท้นะเพิ่นสิเฮ็ดรสจัดกว่านี้เด้ เพิ่นจะใช้พริกแกงเข้มกว่านี้ กระชายไหม
ไก่คุดต้องวะ
น้องบัว บักหลา ก็คุดเถาะ มันมีดิน
มันกุดปืนปูน
อร่อย
กระจายเป็นต้นเลย
แซ่บดี
เข้าเป็นคัก
แม่ม่านช่วงนี้ก็สิกินได้ อยากกินจังซี่แหละพี่น้อง แห้งไก่ขอดแห้งเมื่อยพี่น้องเมื่อยแบบ เมื่อยล้าบักคักเลยไหมค่ะบอกว่าถูกอะ มันแห้ง ยามนอนก็นอนยาก ลุกก็ยาก มันเจ็บตรงเนี้ย
มันหลัง
มันเจ็บอันนี้เฮาแม่พี่น้อง บอกว่าเขาเอิ้นว่าหยังวะ
ลูก
มองอันนั้นเฮาล่ะ
มันหลัง
มันปวดแบบ ก็มันสิออกจังซี่นะข้อยก็บอกบ่ถูก กินมันต้องกินเครื่องมันด้วยอ้วน มันถึงจะแซ่บ
ได้
ถ้าเฮ็ดขายก็สิเฮ็ดแบบมีน้ำเอาเจาะนิดนึง
ไปซื้อตามตลาดแบบนี้ไม่เคยทำใครทำมั้ง มันต้องพิถีพิถันหลายขั้นตอน สมัยก็ทำแบบพัดธรรมดา อะไรบ้างก็จะแบบแฉะ
อืม บ่ทอด
น้ำเยอะ ไม่ทอดไม่อะไรสักอย่างนึง
บ่ทอดแล้วข้าวอีหลีพี่น้อง ซื้อมาเที่ยวหนึ่งโอ้ย กินบ่ได้เลย อืมง่ายกระดง
ต่อไปกินแบบนี้นะ
อืม
เราจะไม่อร่อยก็ไม่ เข็ดเลย
บอกไร สามตัวปะนี่
อืม
ให้ไปหมดให้ไปหมดเลย
ว้าว เนี่ยพาดใหญ่เบลือ
ทำให้กินอีกทีตอนเย็น อร่อยปะ พริกไทย พริกไทยอ่อนอร่อย หอมหอม เผ็ดนิดนิด
อร่อยเหรอ
อืมใช่ไงอร่อย ข้าวจนจะหมดแล้วหนูอ่ะ
เลยมากเลย กลับยังไม่ลดเลย <laughs> กลับเองก็เต็มเลย
มันเพลินดีนะ อุ้ยเจ้า ซีรอบแบบกระโดดขึ้นใจมันได้อยู่
มันเร่งระยะความสูงของเตียง <laughs> ขึ้นไม่ได้ เร่ง กูจะโดดดีไหมวะ
รับที่หาเหรอ นั่งตรงนี้ก็ได้ลูกค่อยขึ้นเดี๋ยวหมามาอุ้ม มันเลยจะตาย มันกระโดดยากปะนั่นเตี๋ย
มันมีเบาะเติมไปวางอีกซ่องจันมันก็เลยกาไปทุก
อ๋อ สาม สามคุณอะว่าเป็นสอง
มันเลยกาไปทุกกูจะโดดดีไหมวะ
แล้วมักกินเสร็จจะพาขึ้นใหม่
โอ้กินเยอะๆเปลี่ยน เตี้ยวตายนี่ก็ปัดอีกแบบแล้วปะเนี่ยก็ไม่จับก็ไม่ปัดแนวนี้
แล้วข้าวผัดแบบไหน
คล้ายๆกันนี่แหละเครื่องอะ
เอา
แต่ว่า มันจะใส่พริกแกงเข้มข้น
อืมอืม
แบบ
ขอย่างพิษ
ข้นข้นข้นอะ พัดไปกิน
อืมแรงจริง
สุดยอดเลย กิน
ภาคได้กับแซ่บหมดพี่น้อง
กินเดียวยังได้กินกล้าไปได้จาน <laughs> ได้กำมันเป็ด มันแล้วแต่กรรมวิธีการผัด
แล้วแต่ความชอบด้วยค่ะ เฮ็ดอาหารบ่มีว่าผิดดอกพี่น้อง
นั่นเป็นจุดตายตัวลำ
อืม
มักไข่มักมัน
เฮ็ดแนวกินอ่ะมันไม่สุดใจตัวดอก แซ่บถือปากเจ้าของเป็นพ่อ มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นเลยพี่น้อง ให้ไปตีเขาว่าทำแบบนี้ไม่ใช่นะ บ่เกี่ยวดอก การทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัว
จอบมันเหมือนกัน
คนเฮามันมักบ่คือกัน ไปเฮ็ดกินแบบเชฟดังๆเพิ่น แซ่บปากเพิ่นบ่แซ่บปากเฮา
ถูก
มี100คนอีก 40% มักรสชาตินี้ อีก 60% มักอีกรสชาติหนึ่ง กินได้แล้วก็แซ่บเป็นพ่อ ข้าวหมดแล้วอ่ะ
เหมือนกัน หมูเหลี่ย
อืม อร่อย นี่ไงพริกไทย อืม อืมน้ำหวานไหม มาม่ากินก่อน อืม อร่อยมากเลย
กระจายกับเครื่องเทศแล้วก็ใบเนี่ย
อืม
มันเข้ากัน
แซ่บ ลองเคี้ยวพริกไทยอ่อนดูอร่อยเลย
นะ เนี่ยก็เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอะไร
ไอ้นั่นมันเยอะไป <laughs> ฝักเราดิ เดี๋ยวลังไม่นะจับคลิปไปตักข้าวช่วยสักจานเลย กินต่างหากรู้สึกว่ามันไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง ยังไม่อิ่ม
มากินนี่พี่น้อง บ่ได้ อีหล่าบ่ได้หายหน้าหายตาไปซื่อพี่น้อง คลิปอาจจะบ่ได้ว่า เป็นแบบเก่าเนาะ บ่ได้กินแบบจัดหนักจัดเต็มแบบเก่านะคะพี่น้องจ๋า พวกของดิบ พวกแบบเยอะๆ จังซี้นะ
ต้องกินไม่เหมือนเดิม
กินท้องแล้วกินบ่ได้บ่คือเก่าพี่น้องจ๋า พุ้นล่ะ ลูกเซานม ร่างกายเจ้าของฟื้นพุ้นล่ะ อีหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า